สวัสดีครับ ผม MR.B นะครับ และในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวซึ้งๆของคนกับกระรอกแสนน่ารักกันนะฮะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นความผูกพันความแสนรู้ของเจ้ากระรอกที่มีต่อมนุษย์ เราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชม แม่กระรอก นี่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความน่ารักของแม่กระรอกที่ขอร้องให้ชายคนหนึ่งได้ช่วยเหลือชีวิตลูกน้อยของมัน โดยเรื่องมีอยู่ว่าวันหนึ่งเนี่ยครับมีชายที่มีชื่อว่ามิคายกำลังเดินผ่านสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง และในขณะนั้นเนี่ยก็มีแม่กระรอกตัวหนึ่งนะครับวิ่งมาที่เขาและวิ่งวนรอบตัวเขา จนชายหนุ่มคนนี้เนี่ยสังเกตถึงความผิดปกติเพราะนี่เป็นเรื่องที่แปลก เนื่องจากกระรอกนะครับมักจะระมัดระวังตัวและหลีกเลี่ยงมนุษย์เกือบตลอดเวลา ซึ่งมีขายนะครับคิดว่ากระรอกตัวนี้เนี่ยอาจจะหิวและกำลังจะขออาหารจากเขาหรือเปล่าแต่หลังจากนั้นไม่กี่นาทีนะครับเจ้ากระรอกก็กระโดดลงมาที่เท้าของเขาก่อนจะวิ่งไปที่ต้นโอ๊กที่อยู่ใกล้ๆซึ่งมีใครสงสัยว่ามันกำลังจะสื่ออะไรกับเขากันแน่ซึ่งเขาก็ได้ตามมันไปที่ต้นโอ๊กต้นนั้นและก็ได้พบกับความจริงแม่กระรอกและลูกน้อยของมันตัวเล็กๆเนี่ยที่นอนอยู่ใต้ต้นไม้นะครับซึ่งมีใครสังเกตเห็นว่าลูกกระรอกตัวน้อยของมันเนี่ยบาดเจ็บและไม่สามารถขยับเขยื้อนได้นอกจากนี้เขายังเห็นว่ามีแมวสีเทากำลังเฝ้ามองพวกมันในพุ่มไม้ใกล้ๆซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อลูกน้อยของมันแน่นอนและสุดท้ายแล้วนะครับชายหนุ่มคนนี้เนี่ยก็ได้ไล่แมวตัวนั้นไปและโทรเรียกเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือสัตว์เพื่อหาทางออกในการเลี้ยงดูลูกกระรอกน้อยที่บาดเจ็บกันต่อไป หนุ่มรัสเซียช่วยเหลือชีวิตกระรอกน้อย ว่ากันว่าการช่วยเหลือชีวิตสัตว์โลกที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ยนอกจากจะเป็นการทำบุญและเป็นการมอบชีวิตใหม่ให้กับสัตว์โลกที่น่าสงสารเหล่านั้นแล้วนะครับบางครั้งเนี่ยมันยังเป็นการเปลี่ยนชีวิตของเราให้แตกต่างไปจากเดิมอีกด้วยนะและนี่ก็คือเรื่องราวความน่ารักความอบอุ่นใจเกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่ได้ช่วยเหลือชีวิตกระรอกน้อยที่เขาพบในป่ามาตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่สามารถเดินด้วยตัวเองแต่ปัจจุบันนี้นะครับมันได้กลายเป็นเพื่อนซี้และเป็นเหมือนสมาชิกในครอบครัวของเขาไปแล้วโดยไอกอนกิชชินชายหนุ่มวัย ยี่สิบแปด ปีจากประเทศรัสเซียนะครับได้ช่วยเหลือชีวิตกระรอกน้อยตัวหนึ่งที่เขาบังเอิญพบในป่าซึ่งตอนนั้นเนี่ยกระรอกน้อยยังเล็กมากและไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลยเขาก็ได้พามันไปดูแลที่บ้านและพบว่ามันคงไม่สามารถไปใช้ชีวิตด้วยตัวเองได้อีกต่อไปเพราะไม่มีแม่หรือกระรอกตัวอื่นคอยสอนมันจึงกลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงในบ้านของเขานับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา โดยไอกรอนตั้งชื่อให้กับเจ้ากระรอกน้อยว่าชิปปี้และมันก็ได้กลายเป็นเพื่อนซี้และเป็นเสมือนสมาชิกในครอบครัวของเขาเช่นเดียวกับเจ้าแมวเหมียวที่เขาเลี้ยงไว้ซึ่งพวกมันนะครับก็เข้าขากันได้เป็นอย่างดีเพราะปกติแล้วเนี่ยแมวจะชอบวิ่งไล่กระรอกและกระรอกจะกลัวแมวมากแต่เนื่องจากเจ้าชิปปี้นะครับได้มาอยู่ในบ้านหลังนี้ตั้งแต่ยังเด็กมันจึงสามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็วและกลายเป็นเพื่อนซี้กับเจ้าแมวเหมียวด้วยโดยกระรอกน้อยชิปปี้นะครับเป็นเพื่อนกับกระรอกอีกตัวหนึ่งที่อาศัยอยู่บ้านหลังเดียวกันที่ถึงแม้ว่าเพื่อนของมันจะไม่ใช่กระรอกตัวเป็นๆแต่ก็สามารถเข้ากับมันได้เป็นอย่างดีเพราะความน่ารักของเจ้าชิปปี้นะครับที่นอกจากจะตัวเล็กน่าทนุถนอมเหมือนกับกระรอกทั่วไป มันยังฉลาดแสนรู้เพราะเติบโตมาในบ้านของมนุษย์ตั้งแต่เด็กและนอกจากนี้แล้วเนี่ยเจ้าชิปปี้นะครับยังมีขนบริเวณศีรษะที่ตั้งชี้ดูเหมือนทรงผมสุดเท่อีกต่างหาก ดูภาพของเจ้าชิปปี้กับของขวัญวันคริสต์มาสและมันยังยอมสวมหมวกซานตาคลอสอีกด้วยนะครับคุณผู้ชมดูสิครับน่ารักมากจริงๆและพอมันเชื่องและฉลาดไม่ต่างอะไรกับสัตว์เลี้ยงทั่วไปอย่างสุนัขหรือแมวไม่ว่าไอกรอนจะไปไหนนะครับชิปปี้จะไปด้วยเสมออย่างเช่นภาพนี้ที่ถ่ายเอาไว้ได้นะครับตอนที่มันกำลังนั่งรถออกไปเล่นกับเขาโดยมันได้เดินสำรวจไปมาอย่างสนุกสนานไม่มีอาการหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อยรวมไปถึงวันพักผ่อนของชิปปี้ที่ยังสามารถเดินเล่นแบบชิลๆได้ทุกมุมของบ้านเรียกได้ว่ามันได้ยึดครองที่นอนทุกแห่งเป็นที่นอนของมันแล้วแม้แต่กระทั่งเก้าอี้หรือโซฟาของเขาอีกด้วยรวมไปถึงอาหารการกินนั้นก็อิ่มหนำสำราญถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนกระรอกในป่าทั่วไปแต่มันก็มีผลไม้อร่อยๆไว้กินตลอดทั้งปีและได้วิ่งเล่นในสวนอย่างสนุกสนานถ้าเหนื่อยก็สามารถกลับมาพักผ่อนในบ้านได้อย่างปลอดภัยเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่ารักจริงๆนะครับเนี่ยสำหรับกระรอกตัวนี้เชื่อเลยนะครับว่าตอนนี้หลายคนอยากได้มาเลี้ยงแล้ว ลูกกระรอกกำพร้า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดซึ้งนะครับคุณผู้ชมเมื่อไซมอนหญิงสาวที่ไม่เคยจะคิดเลี้ยงกระรอกด้วยซ้ำแต่วันนี้นะครับเธอกลายเป็นทั้งแม่และยายให้กับกระรอกตัวนี้โดยเรื่องราวของเธอนั้นเริ่มขึ้นเมื่อเดือนตุลาคมในแอฟริกาใต้โดยไซมอนหญิงสาวคนนี้นะครับที่อยู่ในบ้านของเพื่อนในเวลานั้นเนี่ยเธอได้บังเอิญเห็นกับลูกกระรอกน้อยที่ตกลงมาจากรังกระรอกน้อยตัวนั้นกลัวมากมันเอาแต่ร้องหาแม่ของมันเธอพยายามมองหาแม่ของมันรอบๆแต่ก็ไม่เห็นกระรอกสักตัวซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเธอตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรดีกับกระรอกตัวนี้ตอนนั้นอากาศเริ่มเย็นขึ้นมากทำให้เธอนะครับตัดสินใจที่จะพาลูกกระรอกน้อยตัวนี้มาเลี้ยงที่บ้านเพื่อช่วยเหลือชีวิตมันเป็นอันดับแรกเลยและให้ความรักความอบอุ่นแก่มันแม้ลูกกระรอกจะหยุดร้องแล้วแต่เธอก็ไม่อยากปล่อยให้มันเผชิญหน้ากับชีวิตตามลำพังไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะไม่รอดก็เป็นได้ดังนั้นนะครับเธอจึงพามันกลับบ้านด้วยและตั้งชื่อให้มันว่าดิงเกจิในช่วงแรกที่เธอพากลับบ้านเธอต้องตื่นทุกชั่วโมงเพื่อคอยดูแลให้ข้าวให้น้ำและทำความสะอาดที่นอนให้กับเจ้ากระรอกอยู่เสมอเวลาออกไปทำงานนะครับเธอจะพามันติดตัวไปด้วยเพราะเธอไม่อยากทิ้งมันไว้ตัวเดียวและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับหญิงสาวกับลูกชายของเธอเนี่ยก็พยายามเรียนรู้วิธีการเลี้ยงกระรอกและดูเหมือนว่าการเลี้ยงกระรอกนั้นนะครับไม่ได้ต่างอะไรจากการเลี้ยงทารกเลยตอนแรกเธอซื้อกรงเล็กๆให้กับเจ้าดิงเกจิแต่สัญชาตญาณของมันรักอิสระเลยไม่ชอบถูกขังอยู่ในกรงดังนั้นนะครับเธอจึงทำรังเล็กๆในกล่องรองเท้าแทนเธอใช้กล่องรองเท้าและผ้าห่มให้ความอบอุ่นแก่มันให้มันรู้สึกว่าเป็นเสมือนรังของมันจริงๆแต่เหมือนกับว่าเจ้ากระรอกน้อยตัวนี้นะครับแต่ชื่นชอบความอบอุ่นจากเธอและรู้สึกปลอดภัยมากกว่าเวลาอยู่กับเธอและแล้วเจ้าตัวน้อยตัวนี้เนี่ยก็ได้กลายเป็นสัตว์เลี้ยงที่เธอมักจะพาไปไหนต่อไหนด้วยเสมอเวลาเดินทางไปไหนมันจะรู้สึกตื่นเต้นเสมอ แต่อย่างไรก็ตามนะครับไซมอนรู้ดีว่าสักวันเจ้ากระรอกน้อยตัวนี้จะต้องกลับไปใช้ชีวิตในป่าตามธรรมชาติเหมือนเดิมซึ่งเธอเองก็ไม่อยากบอกลามันสักเท่าไหร่และพอมันเติบโตขึ้นนะครับเธอก็เริ่มปล่อยให้มันอาศัยอยู่นอกบ้านของเธอเพื่อให้ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากที่สุดและหลังจากใช้เวลาอยู่ข้างนอกเป็นครั้งแรกเนี่ยมันก็กลับมาที่บ้านของเธอทุกๆเย็นมีเพียงสามคืนเท่านั้นที่มันหายไปและกลับมาในตอนเช้าเธอก็ช่วยเหลือมันเต็มที่เท่าที่จะทำได้เธอใช้กระดาษชำระช่วยมันรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นและแล้วนะครับมันก็ได้ให้กำเนิดลูกน้อยของมันออกมาได้สำเร็จแต่เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับเพราะลูกตัวแรกของมันนั้นไม่รอดและก็ไม่นานนักหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ตั้งท้องอีกครั้งคราวนี้มันสร้างรังไว้หลายแห่งในบ้านของไซมอนและแล้วในที่สุดมันก็คลอดลูกน้อยที่มีสุขภาพแข็งแรงดีซึ่งการที่มันได้อยู่กับมนุษย์ตั้งแต่เด็กทำให้มันไว้ใจเธอและลูกชายมากและยอมให้เธอเข้ามาลูบและอุ้มลูกของมันได้ทุกเมื่อและปัจจุบันนี้นะครับเจ้ากระรอกน้อยได้ใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกเป็นส่วนใหญ่มันรู้สึกดีว่าบ้านของไซมอนนั้นเป็นที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับมันและลูกน้อยดังนั้นเนี่ยมันจึงชอบจะกลับมาที่นี่บ่อยๆและนี่ก็คือภาพของเธอกับเจ้ากระรอกกำพร้าตัวนั้นนะครับและลูกน้อยของมันที่เติบโตแล้วขณะที่ไซมอนนะครับต้อนรับเจ้ากระรอกกับลูกของมันเสมอเธอรักพวกมันไม่ต่างจากลูกหลานของตัวเองเลยและรู้สึกว่าตอนนี้เธอได้เป็นทั้งแม่และยายให้กับเจ้ากระรอกไปเสียแล้วและถึงแม้ว่ามันจะไปไปมามาแต่มันก็ยังรักเธออยู่ดีและหวังว่ามิตรภาพอันสวยงามนี้จะคงอยู่กับเธอไปแสนนาน กระรอกน้อยรู้คุณ โดยปกติแล้วนะครับสัตว์ที่เลี้ยงเอาไว้เฝ้าบ้านเนี่ยและคอยไล่คนแปลกหน้าออกไปเรามักจะนึกถึงสุนัขกันใช่ไหมเอ่ยแต่สำหรับบ้านหลังนี้นะครับต้องบอกเลยว่าไม่ใช่แบบนั้นครับคุณผู้ชมเพราะเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยนายอดัมนะครับที่อาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเขาได้ตัดสินใจให้การช่วยเหลือกับเจ้ากระรอกทารกน้อยตัวหนึ่งเอาไว้จนมันสามารถรอดชีวิตมาได้และตั้งชื่อให้กับมันว่าโจอี้ซึ่งมีเพื่อนของเขาพบมันขณะกำลังนอนหมดแรงอยู่ใกล้ๆกับสวนดอกไม้พวกเขาไม่รู้ว่าจะดูแลมันอย่างไรก็เลยนำมามอบให้กับเขาซึ่งในตอนนั้นตาของเจ้ากระรอกน้อยยังไม่เปิดด้วยซ้ำเขาก็เลยต้องป้อนนมให้กับมันจนตอนนี้วิ่งไปทั่วบ้านเขาเลยแหละและต่อมานะครับขณะที่คุณอาดัมเนี่ยกลับมาจากที่ทำงานเขาก็พบว่าในบ้านนั้นมีรอยเท้าปริศนาอยู่บริเวณสวนหน้าบ้านของเขาซึ่งรอยเท้านั้นมุ่งไปยังตัวบ้านของเขาและด้วยความสงสัยเขาจึงรีบเข้าไปสำรวจบริเวณบ้านและปรากฏว่ามีของบางอย่างถูกขโมยไปแถมยังมีรอยงัดแงะอีกไม่กี่แห่งส่วนเจ้าโจอี้นะครับยังอยู่ปลอดภัยดีแต่อาดัมเองนะครับก็ไม่รู้มาก่อนเลยว่าก่อนหน้านั้นเจ้าโจอี้ได้ทำอะไรกับหัวขโมยเอาไว้บ้างซึ่งอดัมก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างรวดเร็วและเมื่อตำรวจมาถึงเนี่ยก็เริ่มทำการสอบสวนในทันทีจนเวลาผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงเจ้าหน้าที่ตำรวจก็โทรมาหาอดัมและรายงานว่าหัวขโมยถูกจับเรียบร้อยแล้วนะขณะที่การสอบสวนของเจ้าหน้าที่ก็พบว่าที่แขนและมือของหัวขโมยนั้นมีร่องรอยการขีดข่วนอยู่จึงสอบถามไปว่ามันมาได้อย่างไร และก็ได้คำตอบจากโจรว่ารอยที่ได้จากแขนของโจรนั้นเป็นฝีมือของกระรอกน้อยเพราะเจ้าโจอี้นะครับได้ทิ้งร่องรอยเอาไว้ซึ่งเป็นหลักฐานมัดตัวที่สามารถเอาผิดกับเจ้าหัวขโมยได้เลยและหลังจากนั้นเนี่ยของที่ถูกขโมยไปก็ถูกส่งกลับมาให้กับคุณอดัมเรียกได้ว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องขอบคุณเจ้าโจอี้มากเลยนะที่ทำให้รูปของคดีจบลงได้อย่างรวดเร็วแบบนี้เรียกได้ว่าน่าทึ่งมากๆเลยนะครับสำหรับกระรอกน้อยที่มีชื่อว่าโจอี้ตัวนี้ กระรอกน้อยขอถั่วกิน และนี่ก็เป็นเรื่องราวน่ารักอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมของกระรอกน้อยที่มารอกินถั่วทุกวันซึ่งคลิปนี้เนี่ยถูกถ่ายได้ที่พอร์ตแลนด์รัฐออริกอนประเทศสหรัฐอเมริกาอีกแล้วโดยเผยให้เห็นเรื่องราวของกระรอกน้อยตัวหนึ่งที่กำลังยืนรออยู่ที่หน้าประตูอย่างอดทนจากนั้นเนี่ยมันก็เปลี่ยนท่าทางเป็นตื่นเต้นเมื่อเห็นกับเจ้าของบ้านเดินมาเปิดประตูและเมื่อเจ้าของบ้านเดินมาเปิดประตูนะครับเขาก็พูดกับเจ้ากระรอกน้อยอย่างคุ้นเคยว่าอยากกินถั่วอีกแล้วใช่หรือไม่ซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่าที่กระรอกมาที่บ้านของมนุษย์เพื่อขอกินอาหารอร่อยๆแต่จริงๆแล้วนะครับมันแค่อยากอิ่มท้องเท่านั้นเพราะในช่วงนั้นที่นั่นตอนนั้นเนี่ยการหาอาหารนั้นเป็นเรื่องยากสำหรับสัตว์ตัวเล็กๆอย่างกระรอกทั้งนี้นะครับโดยปกติแล้วกระรอกจะตุนถั่วตั้งแต่ก่อนฤดูหนาวจะมาถึงบางตัวนะครับสามารถเก็บได้ถึง หนึ่งหมื่น เม็ดก็มีเพื่อตุนไว้กินตลอดช่วงฤดูหนาวแต่อย่างไรก็ตามนะครับดูเหมือนว่าน้องกระรอกน้อยตัวนี้เนี่ยจะกักตุนถั่วไม่เพียงพอตลอดช่วงฤดูหนาวมันจึงมาขอกับชายใจดีคนนี้ซึ่งเขาก็ยินดีด้วยนะที่จะเอาถั่วให้กับมันหลังจากรู้ว่าชายใจดีคนนี้มีถั่วให้กินเจ้ากระรอกน้อยจึงมาหาเขาทุกวันที่บ้านหลังนี้แต่ที่น่าทึ่งก็คือมันเป็นกระรอกที่มีมารยาทมากเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะเมื่อไหร่ที่มันมาถึงบ้านของชายคนนี้เนี่ยเจ้ากระรอกน้อยก็จะไม่รบกวนเจ้าของบ้านเลยแต่มันจะอดทนรอจนกว่าเจ้าของบ้านจะตื่นและออกมาทักทายมันแม่ดูแล้วนะครับเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม